ตายข้างโคกระเดาเลยครับมาเลย ตายตายด้วยความขมนะครับนะมาเลย
อ๋อพี่เลี้ยงลงเชียร์ข้างล่างเด้อลงเชียร์ข้างล่างลงเชียร์ข้างล่าง
ฮะ เออ โอ้ย เอา แม่งปัญชีเราตีกันอยู่หน้าห้านหมอลำมาเลยโอ้ย นุ่มกอบสารคาม โอ้ เออ มันคือขี่เราตีกันอยู่หน้ารถแห่เดี๋ยวมาเลยเอาจอบเข้าไป จอบเข้าไปจอย พัว พัวจอยพัว พัว โอ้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  แม่ ถือเข้ามาจ้อยเลยมาเลย โอ้ เออ เอาจังไหนครับเอาจังไหนครับ โอ้ยไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำเออ โอ้หากะหาไปรอดกันนะเอาขันมันฮอดนะ
อ๋อหาหาซะเอา
เออ หาเลยครับหาเลย
เยอะ
เออ
ตายแล้วว่ะ
เออ
เอา
หาไปเลยครับ ผมก็อยากเบิ้งเหมือนกันนะวะ
นี่มันหามาจะจังไหนเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้มันเสียว่าหายกพอกันเลย เอา เตะหลุยนะครับ เตะหลุยนะครับวันนี้ โอ้โห เอา หมุนเอเล่แล้วกัน
โอ้ลงเชียร์ข้างล่างหัวหน้าจะตกเวทีเด้อ
บอกแล้ว ว่าจะไปตัดราคากันจะซื้อง้วนะ ให้ราคาจะได้กับไปน้ำกันนั่นตัวไปเลย โอ้โหนี่โทษฐานน่ะโทษฐานที่ตัดราคาบอก ตัดราคาบอกเขาจ้อยเจ้า เงินหลายกว่าเจ้า เงินซื้อง้วจะหลายว่ะ
เอาหัวหน้าอย่าถอยนี่ล่ะเขาไปนี่ล่ะ
มา จักบาทเนี่ยมึงน่ะ
เอาหัวหน้าเขาไปเขาไปเออ
บ่ บ่ย่านเลย บ่ย่านเลยโอ้ โอ้โห โอ้ประมาณเท่าไหร่บ้าง มา เอาจังสี่สาซุ้มมีเลี้ยงเขามาอยู่ข้างในเลยไป บอกให้ลงตัวลงกับเขามาอยู่น้ำกันเลยไป เน่าได้แล้วไปเนี่ยโอ้ เป็นอะไรอาจารย์อุทัย ยังสิว่าออกห้อยแล้วครับประเด็น แม่ประเด็นเอาถ้าจอยไม่เอาดีเลย เอาจอยเอา
ยาง ยางของหัวหน้ามันที่แพ้นี่เขาถอยยางเขาซะ
เอาจอยเอา
เขาถอยแพ้เนี่ยเอาจะไป
โอ้ เอาเริ่ม เริ่มหมดแห้งก็ต้มแล้วครับ เริ่มหมดแห้งก็ต้มแล้วครับประเด็น โอ้ แต่มาต่อยไปหายกไปเลยก็พักเลยนะครับประเด็น เออเต้นไปสิมันหอดหายกเลย อ่า เฮ้ยเฮ้ย หายกเดี๋ยวหายกพันมา
หายกได้หัวหน้าหายกเลย อีกสองยกคนนี้หัวหน้า
โอ้ตายไปเลย คนเบิ่งเนี่ยเบิ่งหาแล้วแต่นักมวยพ่อตายเหรอครับ โอ้ยข่อยไปก้อนเจ้าเลยเด้อไปเลย ข่อยพาก็ได้ฮอดหายกแล้วครับข่อยสิตายก้อนเจ้าแล้ว โอ้ยผู้ใด ผู้ใดขออนุญาต จะต้องก่อนวะ คุณหมอ ความเมื่อยของพระเจ้าคือความสุขของท่านผู้ชม เอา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 เออเอาเลยเอาจอย เออตายครับไปเอาจอยถูกไปเลย บ้า งั้นหน่อไม้อยู่ทางหลังจะซอยได้บ่น้อยงั้นหน่อไม้ สักยันหน่อไม้ครับเก้ายอดนะครับ หัวเฮ้ยเฮ้ย จับเสียบโอ้ศอก เสียบ หัว หัวโอ้ ลุกขึ้นมา ลุกไปเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ลุกมาได้นะครับ เอาไว้ลุกมาได้นะครับ โอ้ย มา ใส่คือว่าหา
โอ้ครับตอนนี้ก็รับขอขอบคุณจาก เอ่อศึกดงครั่งใหญ่ต้องไปรับไปโดยจัดตอนนี้
ครับ มวยไปนะครับพี่น้องบ้านเฮาครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับครับเจอเจอกันใหม่ก็คงจะเป็นโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
ครับที่นักผู้จัดครับกับผมผู้ใหญ่